สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูสายชั้นอนุบาลสองเหมือนเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์นี้ค่ะ เด็กๆจะได้เรียนรู้ในหน่วยผลไม้ค่ะ ผลไม้ก็จะมีชื่อและลักษณะต่างๆนะคะ เด็กๆจะได้รู้ค่ะว่าผลไม้ชนิดไหนชื่ออะไร แล้วก็มีลักษณะแบบไหนนะคะ แต่ก่อนอื่นที่เด็กๆจะไปเรียนรู้กับคุณครูสายชั้นอนุบาลสอง คุณครูจำมีเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆเต้นอีกแล้วค่ะ แต่จะเป็นเพลงอะไรเด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าเด็กๆพร้อมเต้นกับคุณครูจำแล้วเราไปชมกันเลยค่ะ
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลมะละกอมะละกอมะละกอ กล้วยกล้วยกล้วยส้มส้มส้มแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลมะละกอมะละกอมะละกอ กล้วยกล้วยกล้วยส้มส้มส้มแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มส้มส้ม แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลมะละกอมะละกอมะละกอ กล้วยกล้วยกล้วยส้มส้มส้มแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูพาเด็กๆมารู้จักกับผลไม้ ซึ่งผลไม้เป็นส่วนผลของพืช ที่เด็กๆเห็นอยู่คือต้นมะม่วงนะคะ ต้นมะม่วงออกดอกและเกิดผลมาเป็นผลมะม่วง มีลักษณะแบบนี้นะคะ เรามาลองปอกมะม่วงกันดูดีกว่า คุณครูใช้มีด ปอกเปลือกของมะม่วงออกนะคะ ซึ่งขั้นตอนนี้เด็กๆจะต้องให้ผู้ปกครองเป็นคนปอกนะคะ การใช้มีดอันตรายต้องระวังด้วยค่ะ ในมะม่วงนั้นมีเมล็ดเดี่ยวหนึ่งเมล็ดนะคะ มะม่วงเป็นผลไม้ที่รับประทานได้ทั้งขณะที่สุกและดิบนะคะ มีทั้งรสหวานและรสเปรี้ยวค่ะ เรานิยมปอกเปลือกเพื่อรับประทานเนื้อข้างในนะคะ และเมล็ดก็สามารถนำไปเพาะได้ค่ะ ผลไม้ชนิดต่อมาเด็กๆรู้จักหรือเปล่าคะ มันคือผลอะไรเอ่ย ที่ผิวมีเปลือกสีแดง และก็มีลักษณะขรุขระ เด็กๆคิดออกหรือยังคะ ใช่แล้ว ก็คือผลแก้วมังกรนั่นเองค่ะ ข้างในผลแก้วมังกรมีเมล็ดเล็กๆสีดำมากมายเลยค่ะเด็กๆ แก้วมังกรเป็นผลไม้ที่เราสามารถรับประทานได้ทั้งเมล็ดเลยนะคะ เราไม่ต้องแยกเมล็ดเล็กๆเหล่านี้ออกมานะคะเด็กๆ แต่ว่าเราก็ต้องปอกเปลือกก่อนรับประทานค่ะ
เมื่อกี้นะคะเราก็ได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับผลไม้ที่ชื่อว่ามะม่วงและแก้วมังกรกันแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณนุ๊กก็มีผลไม้อีกสองอย่างนะคะ มาให้เด็กๆได้รู้จักกันค่ะ ผลไม้ชนิดแรกอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือนี่เลยอะไรนะเด็กๆรู้ไหมคะอ่าอันนี้ก็คือฝรั่งนั่นเองค่ะ ฝรั่งเด็กๆเคยเห็นต้นฝรั่งกันไหมคะ เดี๋ยวคุณนุ๊กขึ้นภาพให้ดูค่ะค่ะและฝรั่งนะคะหาทานได้ง่ายตามท้องตลาดนะคะ โดยก่อนที่เราจะนำมารับประทานนะคะ เราก็จะต้องล้างให้สะอาดก่อน โดยคุณนุ๊กนะคะมีวิธีการล้างผลไม้เนี่ยค่ะ โดยการเอาผลไม้นะคะ ไปแช่ในน้ำเกลือ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ ก่อนจะนำมาล้างน้ำสะอาดอีกหนึ่งรอบนะคะ ค่ะและลักษณะของฝรั่งนะคะ ก็จะมีสีนะคะ สีภายนอกเนี่ยเขาจะเป็นสีเขียวนะคะ โดยมีลักษณะเป็นทรงกลมเลย เด็กๆสังเกตไหมว่ารูปทรงเนี่ยเขาจะเหมือนอะไรนะอ่าเหมือนลูกบอลหรือว่าลูกปิงปองนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะภายในกันนะคะ ลักษณะภายในของฝรั่งนะคะ จะมีเนื้อที่เป็นสีขาวค่ะ ฝรั่งนะคะจะมีหลายเมล็ดอยู่ในนั้นนะคะ โดยเมล็ดจะเป็นเมล็ดเล็กๆและมีหลายๆเมล็ดนะคะ ลองสังเกตดูได้เลยค่ะ จะเป็นเมล็ดสีเหลืองๆค่ะ โดยเราสามารถนะคะ ทานฝรั่งเนี่ยทั้งเปลือกได้เลยนะคะ ไม่ต้องปอกเปลือกเลย อ่า แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เชิญรับประทานได้เลย ต่อไปจะเป็นผลไม้ที่มีชื่อว่า แอปเปิ้ลค่ะ แอปเปิ้ลนะคะ มีลักษณะภายนอก มีทรงกลม เป็นสีแดง โดยเปลือกของแอปเปิ้ลนะคะ สามารถทานได้เหมือนกับฝรั่งเลย แอปเปิ้ลนะคะ จะมีเนื้อออกสีเหลืองอ่อนค่ะ แอปเปิ้ลนะคะ จะมีเมล็ดอยู่ตรงแกนกลาง ไม่ได้มีแค่เมล็ดเดียวเนี่ยนะคะเด็กๆ
หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องผลไม้กับคุณครูพิมพ์คุณครูนุกไปแล้ว วันนี้ครูเก๋มีเกมจับคู่มาให้เด็กๆเล่นด้วยค่ะ เด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเล่นกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะคะ เด็กๆดูสิคะว่าเป็นเมล็ดของอะไร ระหว่าง เมล็ดของเงาะ หรือเมล็ดของทุเรียนคะ เด็กๆดูกันดีๆนะ ใช่แล้วค่ะ มันเป็นเมล็ดของทุเรียนนั่นเอง ข้อต่อไป เด็กๆดูดีๆนะคะ ว่าเป็นเมล็ดของอะไร ระหว่าง มะม่วง หรือเงาะคะ เด็กๆดูดีๆนะคะ ใช่แล้วค่ะ มันเป็นเมล็ดของเงาะนั่นเอง เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ มาที่ข้อต่อไปนะคะ เด็กๆดูสิคะว่า เป็นเมล็ดของผลไม้ชนิดใดนะคะ ระหว่าง องุ่น หรือแก้วมังกรคะ เด็กๆดูให้ดีๆนะ ใช่แล้วค่ะ เป็น องุ่นนี่เอง เรามาดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ เอ๊ะ เด็กๆคิดว่า มันเป็นเมล็ดของผลไม้ชนิดใดนะคะ ระหว่าง ทุเรียน หรือมะม่วงคะ นี่เด็กๆดูให้ดีๆนะ ใช่แล้วนะคะเด็กๆ มันคือเมล็ดของมะม่วงนั่นเองค่ะ มาที่ข้อสุดท้ายนะคะเด็กๆ เอ๊ะ เด็กๆคะ อันนี้มันเป็นเมล็ดของอะไรนะ สีดำๆ เมล็ดจิ๋วๆนี่มันเป็นของอะไรนะ ระหว่าง องุ่น หรือแก้วมังกรคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ มันคือเมล็ดของแก้วมังกรนี่เองค่ะ